แม่บ่หลุดจักเที่ยแม่
ฮะ บ่คันหลุดจักเที่ย
บ่
ว้า
บ่หลุดจักเที่ยแหม
เป็นตาบ่ซื้อนำแท้นี่
เออ
บ่เคยหลุด
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เพิ่นย้ำนะ ย้ำมากที่สุด
5335
ถ้าบ่ออกล่าง 3 35 53 นี่มันหยังเพิ่นว่า มันหยังเนาะเพิ่นว่าน่ะ
จัดเลยเนาะ
เอาข้อประกัน เอามันหยังเพิ่นเว้าหลายอยู่
ป้า ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆ ท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็
ค่ะ
สิโทรสัมภาษณ์คุณแม่เพิ่นเนาะ อันเฮ็ดซอเนี่ย อันเลขอีหยังเกาะ เลขอาจารย์บ่เจ๊
คือแม่นแท้แม่
ใช่ ให้ 35 53 ล่างอย่างเดียวว่าซั่น
ที่มา มาจังได คือได้รู้จักเพิ่น
เอ๋ เอาทุกว่า เลขสามตัว เลขสามตัว
เข้าสู่งวดเลยบ่
เอาล่ะเอ้ย กันว่าแต่ว่าเข้าสู่งวดมัน
เป็นจังได เว้าประวัติให้ฟังแหน่
แต่ใจบ่ เขาก็ธรรมดา แต่เพิ่นบอกว่านี่ก็มันก็เข้าสู่งวดอยู่
บ่ แม่ถืกนำเพิ่นสู่งวดติซั่น
แม่น สู่งวดอยู่ แต่บ่ถืกหลาย เพราะว่าเฮาบ่ลงทุนหลาย ได้เท่าใดเท่าใดจะเอานี่นะ
เป็นเลขพระบ่ หรือว่าเลขอาจารย์ เลขมาแต่ไส เลขลับบ่
เอ๊ะ เลขมาแต่ไสก็อยู่ในใจนี่แหละ
โอ้
บอกบ่ได้ ซั่นมัน
เอ๊ะ บอกบ่ได้
บ่ได้เลยว่าต่อ งวดที่แล้วได้หลายบ่
โอ้ย ยายได้แสนกว่าเนาะ
โอ้
อีหยังกว่า ได้แสนกว่าหนึ่ง
บ่ได้หลาย ได้แสนกว่า
ป้า เจ้าก็ได้แท้
เลขพระธุดงค์บ่แม่
ได้ตัวใดบ่หั่น
เอา ว่ามันนึงท่านเพิ่นก็บอก อันนี้น่ะ 22 หั่นนะ โอ้ แม่จ๋า ได้ค่ะ อันเลขสามตัวที่บอกเด้อ 972 ล่าง 53 ตัวรอง ตัวรองนั้น เพิ่นตัวรองนั้น 2268 ตัวรอง แค่นี้ล่ะ
เลขมีที่มา
แม่น
โอ้ คืออัน แม่ไปขายลอตเตอรี่ไปพ้อเพิ่นบ่ หรือจังใด
บ่ รู้จักกันโดดโดดแล้ว รู้จักกันโดดแล้ว
ทั้งบ้านทั้งเมืองเลยบ่
บ่ เพิ่นอยู่ไกลอยู่
โอ้ รู้จักกันโดนแล้ว
เออ เพราะว่าเว้าก็เว้าเนาะ อัน ยาย อันเบิ่งเลขเบิ่งหมอต่อชะตาต่อดวง
โอ้ เราเป็นหมอ
แล้วโทรเอาแล้วก็เพิ่นก็บอกให้แต่งน้ำแต่งดอกขันดอกไม้ เฮาก็ว่าตามเพิ่นอยู่ในของ เออ แล้วก็เพิ่นก็สูตรให้นี่นะ
เฮ็ดให้แม่นะ
เสียเคราะห์ แม่น เสียเคราะห์เสียเข็ญเสียหยังเห็นเพิ่นก็เฮ็ดให้หั้นนะ
โอ้
เปิดดวงเปิดหยังให้ว่าอันนั้นอันนี้นะ คนเกิดวันพุธ ยายเกิดวันพุธเด้ เกิดวันพุธแล้วเพิ่นก็ซอยเหลือไปตลอด
ค่ะ
ซอยไปตลอด คือเพิ่นบอก
เพิ่นเป็นร่างทรงแม่นบ่นี่
ที่แต่ว่าที่จริงเพิ่นก็เป็นคนธรรมดาเฮานี่นะ
เพิ่นเป็นหมอธรรม
เพิ่นเข้าร่าง เข้าร่างเพิ่นก็เว้าไปนี่นะ เออ แต่ยายยังบ่เห็นของเพิ่นอยู่จักเทื่อ เที่ยวอยู่ใดเพิ่นอยู่ใด
บ่เคยไปจักเทื่อ
บ่
คุยกันทางโทรศัพท์นี่
แม่น
โอ้ เลขนี่เป็นเลขเพิ่นเข้าทรง
เพิ่นก็บอกมาเลย
โอ้ มันเข้าสามหรือสองล่ะเจ๊
ลางเทื่อก็สอง ลางเทื่อก็สาม คือเพิ่นบอก 50 ก็ 05 ก็ออก 0550 แบบนี้นะ
บัดนี้อันเจ๊มั่นใจตัวใดในรอบนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นๆ มื้อนี้กำลังวันที่เท่าไหร่
โอ้ย มันก็สิมอ เออ มอตัว
ใจเย็นๆ ได้เจ้าของมาแล้วบ่เนี่ย
ยังอยู่ หนูก็มาขึ้นของอยู่พี้ล่ะ เลยโทรถาม
เออ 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 เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวฉันเข้าตลาดเมืองทองเลยไปเที่ยวนำดอก
แต่ว่าหันมันสิมีเม็ดเดียวหางเดียวแม่นบ่นี่
แม่น แต่ว่าเพิ่นให้มาเท่านี้
เอ้า คือดีแท้ อยากได้ตัวงบน้อยเด้บาดนี่
เออ หั่นล่ะ แต่ว่าถืกบ่ถืกยายก็บ่รู้
โอ้
บ่ให้ตีกัน บ่ให้ว่ากัน
เออ มันสิออกอยู่ในหั้นล่ะว่าซั่นดอก
แม่น เดี๋ยวถ้าเบิ่งลูกชายส่งมาให้ก่อน โอ้ บัดนี้มีลูกชายเด้ เดี๋ยวนี้ลูกชายไปปักษ์ใต้อยู่ ลูกชายไปทำความสะอาดอยู่ ถ้าว่าแกได้เลขมา แกอีโทรมาหาแม่ เลขกระหลุมเดียวคือกัน
เลขทางใต้ก็มี
เพราะว่าลูกชายไปเป็นทหาร ทหารแล้วเพิ่นไปซอยเหลือทำความสะอาดอยู่ปากใต้ แล้วเพิ่นก็ได้เลขมา เพิ่นก็ไลน์มาหาแม่อย่างนี้นะ
จ้า
เจ้ามือย่านแม่ไหม
เอ้า เขาบ่ขายติแม่
เออ เขาบ่ขาย เลขบ่อั้นกะ เลขบ่อั้นกะได้อยู่ห้าโตคือเนี่ย
เขาย่านเลย
เออ เขาย่านเลย เขาว่าเขาฝากคนไปซื้อกระสัง เขาจะถามเลย จะอันซื้อให้ผู้ใด ซื้อให้ยาย อันขายลอตเตอรี่บอกอย่างนี้เด้ เขาก็ตัวเอา
เออ
แหน่ ที่จริงแล้ว คันเฮาไปซื้อนี่ แม่น คันเฮาไปซื้อนี่เอา คันเฮาไปซื้อนี่เอา เลขอั้นอยู่ไสนะ คุณนายว่าคือบ่เห็นเขียนว่า เออ อยู่ในโพยอยู่บนเด้
เออ
แต่ยังว่าจะขวา
เขาเห็นหน้าเขาบ่ขายให้เลย
แม่น เขาบ่ขายแม่ เพราะว่าเขาอีอรหันต์ปานนั้นแหม
อัน เจ๊ซื้อตัวใดไว้แน่งวดนี่
ซื้อ 3553
ตัวมัก
50 โต
โอ้ โตมักเลยเห็นบ่นี่
แม่น
สามตัวเด้ ให้ซื้อตัวใด
สามตัวนั้นซื้อแล้วบ่ซื้อหลาย ซื้อ 300 คูณ 300 ไว้ แล้วก็ซื้อหมู่ละเล็กละน้อยไป
ตัวใดล่ะ 300 คูณ 300
อัน 972 ซื้อนะ แล้วก็อัน 268 แค่นี้ล่ะซื้อนะ
เอา
บ่ทันได้ซื้อคักเทื่อ
72 คืออยู่เด้ 72 คือบ่ทันได้ทุ่ม
เออ หั่นน่ะ ซื้อยังบ่ทัน บ่ซื้อหลายดอก มันซื้อคนละหม่อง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 เนี่ยซื้อนำตลอดแด่
เออ ยายเอา
ซื้อนำ
บ้านนี้
ไง
บัดนี้อันเจ้ อันมื้อเลขออกนี่ เขาสิให้แบบว่าตัวเดียวเม็ดเดียวเลยบ่
แต่ว่าอาจารย์นี่เพิ่นบ่ให้ลำลีลำไร เพิ่นให้ก็คือให้เลย ถืกก็ถืก บ่ถืกก็บ่ นี่บ่ถืก เพิ่นให้ตัวเดียวเลย เพิ่นให้แค่นี้ แล้วเราก็ฟังไปก่อนว่ามันเป็นจังได๋ มันจังได๋ ก็ซื้อแล้ว ถืกบ่ถืกก็บ่เป็นหยังนี่นะ เออ เป็นนั่น
มี 972 แล้วก็อิหยังก็ตัวนี้
53 แล้วก็ 268
268 แล้วก็ 53
แม่น
53 นี่สิมาล่างบ่จ้า
แม่น ซื้อล่างซื้อบนแล้ว เพราะว่าจะไปซื้อล่างซื้อบนไว้
ซื้อล่างซื้อบนไว้โลดเนาะ
แต่เลขดังเขานะบน เลขดังเขานะ 911 เลขเรือ ไปช่วยน้ำท่วมปากใต้ ดังมากเลย เนี่ย 911
เลขเรือ 911
แม่น เดี๋ยวเรามาอีกจากสองสามมื้อก็ละ
จ้า จ้า
จั่งค่อยคุยกัน
แต่ว่าก็มักอยู่ 91 ไปงาตะเคียนได้ 179 กับ 176 179 นะ มัก 179 อยู่ คิดว่าเดี๋ยวนี้เทิงมาตรงอันทะเบียนรถเจ้าของ มื้อนั้นรถอันล้อมันเป็นอีหยังบุ ดังกึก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  จักว่าเป็นอีหยัง เอาไปซ่าง ซ่างยังบ่ทันฮู้อยู่ เดี๋ยวมีเวลาสิเบิ่งให้มันเป็นหยัง เพิ่นว่า มันดังกึกกึกกึกในล้อแหม บัดทะเบียนรถน่ะ 179 ตรงกัน ก็เลยว่าสิมา 19 บ่ สิมาเลขเรือ
เอา บ่เจ๊ แต่คนแล้วมันก็ซับกันทีเดียวนะ มันก็เนี่ย อันนี้ก็ว่า 972 แม่นบ่ เออ มันก็ซับกันทีนะ
แต่ว่าดังน่ะ 911
ใช่
โอ้ แม่สังซื้อบ่ล่ะ 911
ฮะ
ได้ซื้อบ่ล่ะ
บ่ บ่ซื้อเทื่อ
โอ้ เอาแต่เลขอาจารย์นี่เนาะ
แม่น เอาเลขอาจารย์ก่อน ต้องเอาเลขอาจารย์ก่อน ต้นเอ็นถืกบ่ถืกก็ต้องเอาเลขอาจารย์ก่อนไง
แต่ว่ามันก็มีหลุดมา
แม่ บ่หลุดจักเทื่อแม่
ฮะ บ่คันหลุดจักเทื่อ
บ่ บ่หลุดจักเทื่อแหม
เป็นตาบ่ซื้อนำแท้นี่
เออ
บ่เคยหลุด
ลองเบิ่ง เดี๋ยวว่างก่อนได้โทรอันนั้นดอก กำลังติดเลขอยู่
<laughs> ติดเลขอยู่
เอาแค่นี้ก่อนเด้อ
จ้า จ้า
จ้า จ้า จ้า รวยรวยนำกันรถเฮาว่ะ
972 เดี๋ยวทวนก่อนเด้อ อัน 972 สามตัวนี้ อีกตัวหนึ่งตัวใดก่อน
อ๋อ 268
โอ้ 972 กับ 268
ใช่ แต่เพิ่นย้ำ 5335 เพิ่นย้ำนะ ย้ำมากที่สุด
5335
ถ้าบ่ออก ถ้าบ่ออกล่าง 33553 นี่มันหยังเพิ่นว่า มันหยังเนาะเพิ่นว่าน่ะ
จัดเลยเนาะ
เอาข้อประกัน เอามันหยังเพิ่นว่าหลายอยู่
ป๊าด เอาข้อเป็นประกัน
แม่น
จวดเลย
เหยียบไว้แล้ว เหยียบไว้แล้ว ตึ้ง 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 ว่าก่อน
โอ้ เว้าคักแท้
เอาตีน เออ เอาตีนเหยียบปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง ว่าก่อน
อยากไปเห็นเราเด้เนาะ เราอยู่ไกลแต่บ่แม่
เออ จักว่าเราอยู่สังทางใด รู้เถีย เราบ่บอก แม่น
โอ้ย เขาว่าเขาส่งแม่นบ่นี่
ฮะ
เราเป็นผู้เขาส่งได้ติ เราเหยียบตึงตึง
แม่น เราใส่ชุดขาว
โอ้ ข้อยว่าร่างทรงคัก
เราอ้วนก่อน เราอ้วนขาว เออ เราเว้าดีดี
เราว่าจังไดก็เหยียบไว้โลดนั่น
เออ เหยียบไว้ เหยียบไว้ มันจะบ่ออก เอาข้อประกันมาก่อน เออ เอาเลย ทุ่มเลย มาก่อน เราว่าหื้อแหม
เหยียบไว้ตึ้งตึ้งว่าติ
ตามเราเว้าเนาะ
เออ ตึ้งตึ้งเลยติเราว่า
เอ้ย ตึ้งตึ้งบ่ก่อน เอาดีๆเด้ออาจารย์เด้อวะ
53 นี่บ่เหยียบตึ้งตึ้งเลย
แม่น แม่น 53 35 เม็ดเดียวก็ออกแน่นอน โอ้ย บ่ก่อน
สามตัวนี่ 927 กับ จำบ่ได้ตัวสุดท้ายนี่ละ
268
โอ้ 268 ซ้ำนี่
เออ
โอเคจ้า ขอบคุณค่ะ
เออ เอา โอเค